มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิ ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ้นกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้ เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ้นมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งแล้วปล่อยแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา เข็นกายจากอยู่หอยร่องรอยสุดโสเมทนา
ธรรมจารีสุขังเส ติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
แล้วจึงได้รู้ว่า
ธัมโมหเว
ไม่ใช่หนทางสว่าง
รักขติ ธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
พระองค์ทรงพ้น
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
การเวียนจักรของจักรวาล
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้
ทางที่จะว่ายผ่าน
ณทุกขติง
วัฏฏะสงสาร
คัจฉติ ธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
สายพินที่ดิดนั้นเธอปล่อยให้มันน้ำหย่อนลง
ย่อมไม่ตกต่ำ และเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมหลงเธอคงสำเนียงเป็น
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันเวลาหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ก็เป็นวันหยุด เป็นวันหยุด เป็นวันเสาร์ เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัว อย่างเต็มที่เนี่ย แต่บางท่านบางคนก็ยังทำงานอยู่วันเสาร์ ก็ยังไปทำงานตามปกติ ก็อย่าเครียดกับการทำงาน ให้ท่องไว้ตลอดว่างานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุกเป็นสุขในขณะที่ทำงาน งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุกเป็นสุขในขณะที่ทำงาน เรามีสติอยู่ตลอดในการทำงาน การทำงานคือการปฏิบัติธรรม มีค่ายิ่ง มีประโยชน์อย่างสูงสุดนะเราทำงานไปด้วย ฝึกสติไปด้วย รู้ตัวทั่วพร้อมนะอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับเรา ยิ่งเราตื่นขึ้นมาเช้าๆนี่ ทำจิตใจให้เบิกบาน ยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเอง ดีใจกับตัวเองว่าวันนี้ฉันมีชีวิตอีกวันหนึ่งแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อไปนี้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของฉัน นะให้เราบอกตัวเองอย่างนั้น บอกตัวเองอย่างนี้นะว่า ชีวิตของเราที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราได้มา เรายังไม่ตายตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังหายใจสบายสบายอยู่ เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ชื่นชมสมนัต กับตัวเราเอง ยิ้มนะให้ยิ้มตั้งแต่เช้าเลยสูดอากาศเย็นๆสบายเนี่ย คนเราถ้ามีจิตใจผ่องใสเบิกบาน ก็จะไม่เครียดจะไม่เป็นโรคประสาทนะจะทำอะไรก็จะแคล่วคล่องว่องไวนะถ้าจิตใจผ่องใสนะ กินอาหารก็อร่อย คุยกับเพื่อนคุยกับลูกคุยกับหลานก็จะมีความสุข แต่ถ้าจิตใจ หมองมัวจิตใจมัวหมองมันขุ่นเคือง มองอะไรก็ขุ่นไปหมดตาเขียวเลยไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราเพราะฉะนั้นทำจิตใจให้สะอาดหมดจดผ่องใส เป็นคำสอนเป็นหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดง ในวันมาฆบูชาในหลักคำสอนข้อที่สามว่าสจิตตปริโยทปนัง ทำจิตใจให้สะอาดหมดจดผ่องใส ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองอันเป็นข้าศึก อันเป็นข้าศึกที่จะมาทำร้ายทำลายจิตใจเรานั่นก็คือ ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองนี่ความโลภความโกรธความหลง ทำยังไงถึงจิตใจเราถึงจะผ่องใส มันก็มีวิธีการหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าคนมีธรรมะ มีธรรมะอยู่ในใจแล้วใจมันจะผ่องใสตลอดเลย ใจจะไม่ขุ่นไม่มัว นะบางคนนี่คิดถึงแต่อดีตคิดถึงแต่อดีตที่ผ่านมา คิดถึงเมื่อครั้ง ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ไปกินอาหารตรงนั้นตรงนี้ ได้คุยกับแฟนได้คุยกับคนที่คุ้นเคยแต่ก่อนมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง มีเพื่อนเยอะ เดี๋ยวนี้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายโธ่ วันวานของฉันยังหวานอยู่คิดถึงก็เศร้า คิดถึงด้วยความอาลัย คิดถึงด้วยความอาลัยคิดถึงด้วยความเสียดายก็เศร้า ใจก็หมองมัวใจไม่ผ่องใส คิดถึงอนาคตทีนี้ ถ้าคิดถึงอนาคต วันพรุ่งนี้ เราจะกินอะไรเราจะอยู่อย่างไร ถ้า คิดถึงถ้าคนหนุ่มคนสาวคิดถึงกันก็ แฟนเราจะโทรมาหาหรือเปล่าจะไลน์มาหาหรือเปล่าเขาจะอยู่กับใคร เออจะเป็นยังไงพรุ่งนี้มะรืนนี้ เงินเดือนจะออกไหม เอ๊ะสุขภาพเราจะเป็นยังไง เจ้านายเราจะ ว่าเราหรือเปล่าถ้าเราไม่ไปทำงานพรุ่งนี้ คิดถึงเรื่องอนาคต คิดถึงเรื่องอนาคต ก็ เรียกว่ากังวลนะทีนี้คิดถึงเรื่องอนาคตกังวลกังวล ขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอดีต ไม่ว่าอดีตไม่ว่าอนาคต ทำให้เราทุกข์ใจทั้งนั้นเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ท่านสอนไว้บอกว่าอตีตังนานวาคมายะนปฏิกังเคอนาคตัง ปัจจุปนันจโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติ อดีตที่ล่วงไปแล้ว อดีตที่ล่วงไปแล้วก็ขอให้มันแล้วไป อย่าไปอะไรมันอย่าไปคิดถึงด้วยความอาลัย อนาคตที่ยังไม่มาถึง ก็อย่าไปกังวลอย่าไปกังวล เพราะอย่าว่ามันยังไม่มาถึง ไม่รู้จะเป็นยังไง ก็อย่าไปกังวลมัน ทำปัจจุบันให้เห็นแจ้งในปัจจุบัน ในปัจจุบันขณะนี้นะทำปัจจุบันของเราขณะนี้นี่ เรามีหน้าที่อะไรเราเป็นใคร มีหน้าที่อะไรการงานที่จะเราทำ หน้าที่ที่จะเราที่เราจะต้องทำเฉพาะหน้ามีอะไรบ้าง ทำไปเถิดเราก็จะสบายใจใจเราก็จะผ่องใสแต่ถ้าทำไม่เสร็จมันขุ่นมัวนะ เอาอย่างหลวงตาตื่นแต่เช้านี่หลวงตาตื่นแต่เช้าทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนี่ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาเอาใจผ่องใสแล้วเออเราทำภารกิจอันแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าต่อไปเราไปกวาดวัดกวาดลานวัดกวาดไปด้วยความ ด้วยความสุขใจด้วยความสบายใจได้ออกกำลังกายด้วย ลมเย็นๆพัดมาโอ้สูดมีความสุขมีความสบายเบิกบาน เพราะว่าการออกกำลังกายนี่ ด้วยการกวาดวัดนี่เป็นการบริหารร่างกายทุกส่วนเลยแกว่งไม้กวาดนี่มีความสุข นะมีความสุขไปเปิดศาลานะทำความสะอาดศาลาเก็บโน่นเก็บนี่ให้มันสะอาดเรียบร้อยจัดอุปกรณ์ต่างๆให้เข้าที่เข้าทางพร้อม จะต้อนรับญาติโยมที่จะมาทำบุญในตอนเช้าอ้าวเราทำเรียบร้อยแล้วดูห้องน้ำห้องท่าที่สกปรกไหมอ่าสกปรกก็ ล้างให้สะอาดปัดกวาด ล้างให้สะอาด รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ให้อาหาร สัตว์สาวสิ่งต่างๆที่อยู่ในวัดเอาไก่ไก่ให้มันได้กินตั้งแต่เช้าแมว สุนัขนะให้ออเดิร์ฟมันก่อนไม่งั้นมันจะกวนมันจะวุ่นวาย นะให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียม เตรียมบาตรเตรียมอะไรที่จะไปบิณฑบาตได้เวลาก็ไปเห็นไหมล่ะถ้าเราทำพิจารณาดู ดูกิจวัตรแต่วันประจำวันของเราอ่ะเราได้ทำเรียบร้อยแล้วพิจารณาเรียบร้อยแล้วก็สบายใจ สบายใจใจก็ผ่องใสว่าเราได้ทำ ทำกิจต่างๆของเราเรียบร้อยแล้วนะท่านทั้งหลายก็คงจะเช่นเดียวกันเรามีกิจมีหน้าที่อะไร ให้สลัดสิ่งที่จะมาทำให้เรากังวลออกไป ส่วนมากเราก็จะกังวลไม่อยากลุกไม่อยากตื่นนะไม่อยากลุกไม่อยากตื่นอุ้ยตื่นแต่เช้าเมื่อยยังนอนงัวเงียอยู่เลย จะออกไปหาอยู่หากินแต่เช้าลุกขึ้นเลยนะลุกขึ้นแต่เช้า อย่าอะไรอย่าอะไรอาวรณ์เกี่ยวกับการ การหลับการนอนของเรา เรายังมีโอกาสมีเวลาที่จะหลับจะนอนอยู่คนเรานอนหกชั่วโมงแปดชั่วโมงก็เพียงพอแล้วล่ะ แต่บางคนนอนดึกนะนอนดึก เที่ยงคืนก็ยังไม่หลับไม่นอนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะนั่นนะ เราก็อย่าไปนอนดึกนอนดึกไม่ดีเสียสุขภาพ พอดีพอดีเนี่ยเรื่อง บริหารจัดการกิจวัตรตัวเราเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วก็เนี่ยมีความผ่องใสนะ มีความผ่องใสมีความสบาย ในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ฝึกสติไปด้วย ฝึกความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปเนี่ย เดินไปนั่งไป วันนี้เป็นวันแห่งสติของฉัน อ่าฉันมีชีวิตอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้นะ ชื่นใจนะยิ้มให้ตัวเองไปด้วย ภาวนาไปด้วย ภาวนาในขณะปัจจุบัน ภาวนาพุทโธก็ได้ตื่นรู้เบิกบานตื่นรู้เบิกบานบอกใจตัวเองตื่นรู้เบิกบานใจเราก็จะผ่องใสนะ ทีนี้ถ้าเราฝึก ฝึกพิจารณาคุณธรรมอย่างฝึกเมตตาความรักความปรารถนาดี แผ่ความปรารถนาดีปลูกฝังความปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันมีความสุขฉันจะมีความสุขฉันจะไม่มีภัยไม่มีเวร ฉันจะไม่มีความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกับใคร ขอให้ฉันได้บริหาร บริหารตนให้เป็นสุขเถิด เรียกว่าตั้งความปรารถนาดีให้กับตัวเราเองแล้วก็แผ่ไปให้กับคนอื่น ขอให้ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าได้มีเวรอย่าได้มีภัยต่อกันอย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงบริหารตนให้เป็นสุขเถิด เราเห็นสัตว์สาวาสิ่งต่างๆเห็นไก่เห็นนกเห็น แมวผ่านมาก็ ให้ หวังความตั้งความหวังดีปรารถนาดีแผ่ไปยังสัตว์เหล่านั้นให้มันมีความสุข ให้มีความสุขเนี่ยฝึกใจของเราให้มีเมตตาใจเราก็ผ่องใสด้วยด้วยเมตตา ใจเราก็เหมือนกับปลานั่นแหละส่วนเมตตาเหมือนน้ำ เมื่อเมื่อมันได้น้ำปลามันได้น้ำมันก็จะผ่องใสมันก็ดีใจชื่นใจนะ ฝึกให้มีเมตตาฝึกกรุณาเนี่ยที่เราให้อาหารสัตว์ฝึกกรุณาสงสารมันห่วงใยมันเนี่ยให้อาหารสัตว์ ให้อาหารสัตว์ให้นกให้หนูให้ สุนัขต่างๆนี่ให้มันทุกตัวนะ บางคนนี่รักสัตว์รักสัตว์ก็รักเฉพาะตัวที่มันสวยๆงามๆงามๆที่ตัวเองเลี้ยงนั่นแหละ แต่ที่วัดนี่มันมีหลายอย่างหลาย สุนัขก็หลายตัว มีแต่ คนเอามาปล่อยทิ้งไว้ คืออะไรอะไรก็มาปล่อยทิ้งไว้ในวัดแหละถ้าไม่เอาแล้วนี่ สุนัขขี้เรื้อนบ้างอะไรบ้างมาปล่อยไว้ พระก็ต้องดูแลไปสงสารมันแผ่กรุณาไปให้มันมันจะอยากให้มันมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขแล้วก็แผ่กรุณาให้มันให้อาหารมันกินตามที่จะ ดูแลมันได้ตามสมควร เมื่อมันมีความสุขแล้วก็มีความสุขด้วยเนี่ยฝึกกรุณา ผู้คนทั้งหลายก็เหมือนกันคนทั้งหลายที่มาวัดก็มีหลาย แบบหลายอย่าง คนหิวก็ให้อาหารอาหารเหลือก็แบ่งกันไปเอาแจกจ่ายกันไป เพราะว่าวัดเป็นที่รวม เป็นศูนย์รวมของผู้คนทั้งหลายนะเมื่อมาทำบุญแล้วสิ่งของต่างๆเหลือนะก็แจกจ่ายกันไปตามสมควรแก่ฐานะ ไม่อยากให้เก็บไว้ นะไม่เหมือนสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยก่อนหลวงปู่หลวงตาท่านจะชอบเก็บ ชอบเก็บข้าวของต่างๆนี่เป็นการฝึกให้ใจเรามีคุณธรรม ให้ใจเรามีน้ำจิตน้ำใจเราก็จะมีความสุข มีความสุขอยู่กับการฝึกใจให้มีความให้มีความผ่องใส นอกจากนั้นถ้ามีเวลาเนี่ยถ้ามีเวลาก็ฝึกใจให้สงบบ้างเดินอย่างมีสติเดินไปเดินมานั่งอย่างมีสติ นะนั่งอย่างมีสติภาวนาไปด้วยก็ได้พุทโธหนึ่งพุทโธสองเดินไปเดินมานั่ง สงบไปเนี่ยใจเราสงบแล้วเนี่ยมันก็จะ มันก็จะมีความมีพลังขึ้นมา รู้สึกว่าสบายสบายมีพลังขึ้นมา ความโลภก็ไม่เกิดในในขณะที่เราในขณะที่เราภาวนาเนี่ยความโลภมันไม่เกิดนะความโกรธก็ไม่เกิด ความหลงก็ไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่ามันมีสติเป็นตัวขวางกั้นไว้อยู่เพราะฉะนั้นฝึกสติ ฝึกสติไว้ตลอดท่านทั้งหลายสติ สติ ดีจะมีรอยยิ้มสติถูกทิ่มรอยยิ้มไม่มี สติดีผีจะหลบสติถูกตบจะพบกับผี สติมาหมาไม่กัด สติถูกตัด ชอบกัดกับหมา สติมาปัญญาสดใสสติจากไปไฟเผาอารมณ์สตินี่จะทำให้เราสุขสดชื่นตลอด ให้ใจเราผ่องใสตลอด นะให้เราใจเราผ่องใสอะไรมันเกิดขึ้นก็ถือว่ามันธรรมดามันธรรมดา มันธรรมดาความทุกข์เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ สลายไปมันไม่มีอะไรตั้งอยู่ยั่งยืนนาน ความสุขเกิดขึ้นเราก็อย่าหลงความทุกข์เกิดขึ้น เราก็อย่า อย่ารังเกียจมันความทุกข์เกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้นให้รู้นะรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเพราะว่าอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในจิตในใจเราหรือในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็สลายไปเดี๋ยวมันก็สลายไป มันเกิดมันดับอยู่ตลอดพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไว้บอกว่า นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับนะให้ปล่อยให้วางให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างทำใจให้ว่างให้ปล่อยให้วางรู้จักปล่อยวาง อย่าไปติดไปยึดในข้าวของสิ่งของเป็นห่วงเป็นใยต่างๆใจเราก็จะมีความสุขใจเราก็จะผ่องใส นะไปไหนมาไหนก็ทำใจให้ผ่องใสตลอดทำใจให้เบิกบาน นะตั้งสติดีๆมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะ นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราใจเราผ่องใสฝึกบ่อยๆหัดบ่อยๆก็จะเกิดความเคยชิน เมื่อเกิดความเคยชินก็เป็นปกติแหละทีนี้ เป็นปกติจะยืนเดินนั่งนอนใจเราก็ผ่องใสตลอดยิ้มได้เมื่อภัยมาแม้จะมีภัยต่างๆมาก็ เรียกว่ายิ้มได้ตั้งสติรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ไม่มีอะไรที่จะมาทำอันตรายให้ใจของเราเศร้าหมองได้แม้กระทั่ง วาระสุดท้ายของจิต วาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยหลวงตาไปเห็นหลายคน มีใจ มีใจไม่ผ่องใสมีใจมัวหมองเพราะอะไร เพราะว่ามัน คิดห่วงใยลูกบ้างหลานบ้างนะให้ระลึกถึงพุทโธพุทโธกับปัดโธปัดโธปัดโธนะ ให้ระลึกถึงอรหังอรหังก็อรห้อยอรห้อยอรห้อยนะนึกถึง อย่างอื่น นะไม่ไม่นึกถึงพุทโธแล้วไม่นึกถึงพระอรหันต์แล้วเพราะฉะนั้นต้องฝึก ฝึกใจให้ผ่องใสฝึกใจให้สงบอยู่ตลอด เราก็จะมีความสุข ใจเราก็จะผ่องใส ไม่มีข้าศึกคือความโลภความโกรธความหลงต่างๆมันครอบงำมันมาเกิดกับจิตกับใจเราเราก็รู้เท่ารู้ทันรู้ทันรู้เท่าเอาอยู่นะไม่ตกเป็นทาสของข้าศึก ใจเราก็สบาย ใจเราก็เป็นสุข จะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละเพราะฉะนั้น ฝึกทำใจให้ผ่องใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์เราจะได้มีความสุขมีความเบิกบานตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร